สวัสดีครับวันนี้นะครับเราขายครัวนะครับ ครัวของเรามากันนักขนาดเลยนะครับ ต้องการอะไรก็เอฟกันเข้ามาได้เลยนะครับ
อี่ป้อ
เฮ้อ
อี่ป้ออะหยังบ่าเดี่ยวเนี่ย
อี่ป้อกำลังไลฟ์สด
ฮะ
ขายของหลังเนี่ยของอี่ป้อในมือสองเนี่ยแล้วโอ้
ของอะหยัง ของมือสอง
ปะโทดูนะครับ
เอ๊ะ
ต้องการนะครับ อย่าลืมนะครับ F กันเข้ามาได้เลยนะครับ ต้องการมีทุกอย่างให้เลือกกันนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอย่างเกิบนี้นะครับ
เอ๊ะ
เห็นไหมครับเนี่ยโอ่งเกิบนะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ จากต่างประเทศเลยนะครับ
อันเนี้ย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเวลาขี้นกมีเราไม่ต้องไปซักนะครับ ไม่ต้องซักเนี่ยเอามือหยุบออกแล้วก็กำขว้างเนี่ยโอ้ได้เลยเห็นไหมไม่เหมือนเก่าครับแหม เห็นไหมครับนี่ครับ
มันจะได้ขายมาบ่
เอา เนี่ย ได้ขายก้า
โอ้ โอ่งเกิดบดีเนี่ย
ปะโถเป็นสึกไหนบดีอันนี้ของเนี่ยถึงไงมันถองไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ
เอ๊ะ
<laughs> ได้เลยนะครับ เนี่ยถ้าไม่มีเงินใช่ไหมครับมีเงินไม่พอไม่มากนะเอาไปขอนเดียวนะครับ
ฮะ
แล้วเสาร์หน้าผมก็จะมาไลฟ์เอามาให้อีกหนึ่งขอนครับเนาะ
ก็มันก็มีของเดียวนะเนี่ย
มีมาผมมาขอนนะครับ อันนี้ให้คนที่ไม่ค่อยมีสตางค์นะครับเนาะรายได้
เอ๊ะ
แล้วก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือไม่ใช่อย่าไปคิดว่าเอามาตบยุงนะครับเอามาไล่ยุงไม่ใช่ครับเอามาตบแมงงนตาบเรียบร้อยเลยนะครับ
เอ๊ะ
<laughs> นี่อันนี้
นี่ของอะไรหยัง
ครับ อันนี้เหล็กตบแมงงน
เหล็กตบแมงง
นะครับ ใช่
มันจะได้ขายมาบ่
อันนี้แพง โอ้ได้ขายครับโอ้อีโป้ขายไปจนมากแล้วล่ะพอเหลือน้อยเดียวนะเนี่ย
เอ๊ะเอากะ
เดี๋ยวอีโป้ขายครัวกันนะ
เอ๊ะ
ครับถามว่าอยากได้นะครับเอฟเข้ามาเลยครับ ตอนนี้ราคากำลังถูกครับเนี่ย
เอ๊ะ
หรือว่าราคาไม่ได้นะครับ หรือว่าอยากที่ได้อยากขวกหูเนี่ย ครับ อันนี้มือสองนะครับเนี่ยขวกเนี่ยหาพึ่งเนี่ยเห็นไหมพึ่งขวกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ
อันเนี้ยที่ของเนี่ย
ครับ อันนี้ไม่แพงเราขายที่มันเขาขวกใหม่ๆเนี่ยอัน2 บาท
เอ๊ะ
อันนี้2 บาทครับ
จะได้ขายป่ะ
โอ้ไม่ต้องห่วงได้ขายก้าโอ้ยเนาะหรือว่าใครต้องการแบบไม้สวกเขี้ยวมือสองเราก็เอามาให้ครับจัดมาให้เลยครับ
เอ๊ะ
แน่นเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมไม้จิ้มเขี้ยวมือสองเนี่ยเสือกนะครับเนี่ยเขายังโสดเลยนะ
เนี่ย
ครับสะอาดนี่นะครับ ไม่สกปรกนะครับ เอาไปล้างมาให้เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยใช่
เอ๊ะ มันจะได้ขายป่ะ
โอ้ยนี่นะครับ ผมเอาไปขายแล้วเนี่ยขายไม่อั้นเลยคนไหนหลั่งไหลซื้อกันก็เนี่ยของไม่มีแล้วเนี่ย ไม่มีแล้วอ่ะถ้ามันหมดแล้วหมดเลยพูดจริง ๆ เลย
ก็จะเอฟมาเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ
นะ รีบมารีบเอฟกันเข้ามาเลยครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ นี่ไม้จิ้มเขี้ยวมือสองสวกเลยครับเนี่ยแลบๆเห็นไหมยังติดเลยครับ เนี่ย ได้เลยครับนี่ครับหรือไม่อย่างนั้นนะครับ ท่องต้องการแบบเดียวเนี่ยเราขายแบบโปรแบบโอ้ ถูกๆเลยครับ ไม่มีใครที่ไหนลดสุดๆเท่าผมเลย อย่างเช่น นี่ครับ
มือสองเนี่ย
ไม้แบตนะครับ นี่ครับ
นะ
นี่ครับนี่เห็นไหมนะครับ แต่อันนี้ไม่แพงครับ เรามาขายให้เพียงชุดละ5 บาทเท่านั้น
เอ๊ะ
นี่นะครับ
เอา
เลยไปลืมนะครับลำโพงบลูทูธท่านชอบเพลงเสียงเพลงปุ้งปุ้งบังบังอยากเต้นอยากเสียงนี่ครับ ไม่ดังนะครับ เป็นขี้เมี่ยงแล้วนะครับ ไม่ดีนะครับ ไม่ดังเสียงก็ไม่ออกนะครับ แต่เราขายถูกนะครับ เพียง250 บาทเท่านั้น
มันจะได้ขายป่ะ
ใช่ ได้ขายกะเล่าพระโทษ
ก็จะมาเอฟเนี่ย
ไปดีแม่ซื้อกันเนี่ย
โอ้เนี่ยพอเนี่ย
นะครับขี้เมี่ยงเห็นไหมครับเนี่ยขี้เมี่ยงตรงไหนตรงบนเนี่ยครับ
โอ้
ครับนี่250ครับผมต้องการแล้วเอฟมันเข้ามาเลยครับนะ
อี เอ๊ะ
หมดแล้วหมดเลยนะครับของเรา เพราะว่าเหลือน้อยเดียวนะครับไม่มีมากนะครับ
เอ๊ะโอ้โห
นะครับหรือว่าท่านต้องการ ผ้าเช็ดหน้านะครับไปไหนมาเหงื่อตกเหงื่อไหล ผ้าเช็ดหน้าของเรานี่ครับมือสองนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้เนี่ย
เช็ดได้เลยครับถูเลยครับเนี่ย
เนี่ย เอ๊ะพวกบักขี้แจ๊มันกันเนี่ย
เนี่ยครับ นี่ครับโอ้ไม่แจ้งอย่างของมือสองเพิ่งขายมือสองหมดมาเดียวนะคนเขาซื้อกันมือสองเท่านั้นเขาไม่ซื้อของที่มียี่ห้อครับมันแพง
เฮ้ย
ครับ
เนี่ยแล้วบอมันจะมีคนเอฟมาเนี่ย
มีครับอันนี้ของไปเลยนะครับเนี่ยไปเลยไม่ใช่แรงเลอร์นะครับไปเลย
ฮะ ยี่ห้ออย่างเหรอ
ไปเลย
เฮ้ย
ครับเอามาไปเลยนะครับเนี่ย
มันจะได้ขายป่ะ
โอ้แต่ว่าขายไปอยู่1 2 3 โอ้ 5ขายไปแล้วผืนนะครับแต่ว่าเนี่ยยังนับได้ดูเนี่ย
อีโอ้ โห
อันนี้นะครับอันนี้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดรถนะครับ
เออ
เช็ดอะไรได้มาทั้งนั้นเลย
ยี่ห้ออย่างเหรอ
ยี่ห้อไปเลยครับ
เอ้ย
ครับ
มันจะได้ขายป่ะ
หรือว่านักกีฬานะครับวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยรองเท้าของเราเนี่ยครับหรือว่าเกิบเนี่ย
เอ้ย
เกิบของเรามือสองอันนี้ก็มือสองครับอันนี้ไม่แพงครับ
นี่เท่าไหร่
ท่านไปซื้อมาผ่านพายแต่ที่เรานี่200พาย
เออ พ่อ
ไม่แพง
มันไม่ใช่เกิร์ฟโลนแกมันเป็นเกิร์ฟฟุตบอลเนี่ย
ครับฟุตบอลครับเตะบอลเอาไปโล่นก็ได้ครับ
เอ้ย
แต่ระวังนะมันคำจะปลาแรดนะครับ
ก็มันเกิร์ฟฟุตบอลเนี่ย
ไม่ละ ครับแล้วมันใช่เลยอันนี้เกิดฟุตบอลแต่เวลาเราไปโล่นแล้วเนี่ยเราต้องระวังตัวเวลาย่ำใส่หินละมันเผลิดนะครับต้องระวังด้วยแต่หน้าน้ำหน้าฝนอย่าเอาไปโล่นนะครับไม่ดีอาจจะตกแล้วหัวบุบนะครับ
เออ นี่
อันนี้กันไว้และอันนั้นต่อไปครับนี่คือนะครับถ้าพี่น้องแปลงบ้านนะครับแปลงบ้านของท่าน อยากให้สีงามหรือว่าที่ถูสีของท่านไม่มีนี่ครับของเอามือสองนี่ครับเนี่ยครับแหมเก่าๆมาเนี่ยไม่ใช่อันใหม่นะครับอันนี้มือสองนะครับในไม้ดำดำพ่องนะครับเนี่ย
นี่ เอา
นี่ครับเวลาท่านถูแต่ท่านเอาไปถูหน้าก็ได้นะครับเนี่ยเวลาท่านเอาแป้งโรยโรยแล้วก็ถูเลย
เอ๊ะ
เนี่ยเห็นไหมขาวไหม
พ่อเขาจะซื้อว่ะ
ซื้อกะอะไรไปอ้วบซื้อได้อย่างไร
เอ๊ะ มันจะเอฟเนี่ย
พอเดียวอย่าลืมนะครับเอฟกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้าของเราหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ไม่ไปได้ติดมือวะเนี่ยวะเนี่ย
ครับถ้ามือติดมือเราเราก็ไปล้างเหียนะครับใช้แอลกอฮอล์ล้างเหียนะครับออกนะครับนี่คือนะครับ
ไลฟ์สดขายครัวจ้ะ
โอ้ครับ
มีหน้า
เอาละครับล้างไว้ได้ถุงเท้านะครับถุงมือของเราถ้าท่านไปไหนกลัวมือดำนี่ครับมือของเรา
เอ้ย
มือสองเลยครับเนี่ยซุกเข้าไปเลยครับเนี่ย
เอาปีน
ลงปิ้นนะครับ
ลุงปีน
ลงปิ้นนะครับนี่ครับ นี่ดอกคอขี้ฝุ่นมงๆเลย มือสองมันก็อย่างนี้นะครับของมือสองเอฟเข้ามาครับเอฟเข้ามาครับเอฟเข้ามาเอฟเข้ามาเลยครับอัน
พ่อ ถามหน่อยอะพอจะซื้อป่ะลายหนึ่งกับสีลายหนึ่งกับสีเนี่ย
ครับเพราะว่าสีมันตายแดด
แก
<laughs> ก็มือสองอ่ะ
สีแต่แดดเนี่ย
ท่านเอาไหม ใช่
เขาจะซื้อป่ะ
ซื้อข้างละ2 บาทครับไม่แพงข้าง2
เฮ้ย
บาท
ก็มันมีข้างเดียว
ครับแต่ซื้อข้างนี้ไปก่อนข้างหน้าผมจะเอามาให้อีกใหม่
เฮ้ยโอ้
<laughs> นี่ครับนี่เลย
โหอย่างมันนอกแต่ว่า
แล้วอย่าลืมนะครับ
ฮะ
นี่เกิบยี่ห้อคนเฒ่านั่งเฝ้าเตาไฟ
เอ๊ะ
นี่ ตราคนเฒ่านั่งเฝ้าเตาไฟหาได้ยากนะครับเพียงคู่ละ40
ตามเขา
บาท
ขายสิโอ้โห
นี่นะครับ F เข้ามาเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ
พ่ออย่าซื้อมาเนี่ย
นี่นะครับ
มันนี่อย่างวะเนี่ย
ครับเนี่ยนี่เดี๋ยวเอากาวกระแจงมาใส่เหียนะครับนะซื้อไปแล้วท่านก็เอากาวกระแจงมาใส่เองเลยโอ้ใส่ง่ายเดี๋ยวจอดแป๊บเดียวแล้วก็บีบบีบบีบมันก็ติดแล้ว
เอ๊ะ
ครับ
เขาจะซื้อแบบบ่
เนี่ยซื้อเนี่ยมาซื้อเนี่ยแต่คนเฝ้าเนี่ยแต่คนเฒ่าเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
เนี่ยนั่งเฝ้าเตาไฟนะ
โอ้ ยอย่ามานักแตะนักแม่
เอาอย่าลืมนะครับโอ้ครับ ครัวของเรามาขายให้พี่น้องนะครับต้องการนะครับของเราสดๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมนะครับอาทิตย์หน้าเราก็จะมาไลฟ์สดให้ท่านเพราะว่าของเรานี้มีเยอะแยะโอ้ยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ให้ละอ่อนนะครับพี่น้องมีลูกมีหลานซื้อไปเตะได้ครับอันนี้บอลนะครับ
ว่าจะเอฟมาเนี่ย เอ๊ะ
อันนี้แพงมากนะครับเพราะว่าเนี่ยอันนี้
อันเท่าไหร่เนี่ย
6,000 กว่าครับ
เอ๊ะ
6,200
โอ้
ครับอันนี้ไม่ได้ครับอันนี้ของมันแพง
เขาจะซื้อแบบบ่
ซื้อครับ ต้องซื้อมาซื้อต้องซื้อเพราะผมมาไล่ขายแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
ต้องซื้อนะครับเอฟกันเข้ามา
เอ๊ะ
นะครับเบอร์ผมเสียหน้าเสียตาซื้อมา
อุทัย
ลืมนะครับไลฟ์สดนะครับซื้อมาเลยนะครับเรียกกันมาเอฟกันเข้ามานะครับ
เอฟ
ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนผมนะครับขายของฮะ
นี่นะ
ขายของ อย่าใกล้ดังครับของมือสองก็รู้กันอยู่นะครับเนาะ
ดู
โอ้ยนะเยอะแยะเลยนะครับของมือสองครับ
ว้า เอฟเข้ามา
เอฟกันเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวงวดหน้าใหม่เดี๋ยวผมจะเอามาอีกนะครับโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับ
บอกเว้ย
แค่นี้ก็นะครับ ดีครับ